เข้ามาละเมิดสิทธิผมนะครับในการกล่าวหาผม เราก็จะดำเนินการนะครับจัดให้นะครับทุกคนนะไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะช่วงนี้ว่างเพราะว่า ช่วงนี้ศาลเลื่อนนะครับศาลเลื่อนเราก็ มีเวลาทำคดีนะครับให้กับคนที่เป็นเกรียนคีย์บอร์ดหรือคนที่มากล่าวหาผม นะครับให้ร้ายผมต่างๆนานานะผมเรียนนะครับว่า ทุกอย่างคือ เมื่อกล่าวหาคุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณกล่าวหาผมคุณเป็นหมอคุณกล่าวหาผมก็จัดให้นะครับ เรื่องที่สองนะครับก็เรื่องของ ญาติพี่น้องของ นะครับ แม่น้องชมพู่นะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เมื่อมีการ ท้าทายมานะครับว่า ถ้าแน่จริงเด็กวัดจัดเลยนะวันอังคารสิบโมงเช่นเดียวกัน ก็จัดให้ นายแต่ตามคำขอนะครับ ก็เป็นข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าที่บอกว่ากระซิบกระซิบอัยการกระซิบกระซิบเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูว่ามีความผิด นะครับด้วยกันหรือไม่ถ้ามีความผิดด้วยกัน <coughs> ก็จัดให้ทั้งพี่ทั้งน้องไปเลย คนละคดีนะครับส่วนจะกี่กรรมนั้นเดี๋ยวว่ากันตามตามคลิปที่มีการพาดพิงถึงสาวิตรีนะครับกับนายอนามัยซึ่งผมรับมอบอำนาจมาโดยชอบด้วยกฎหมายก็จะจัดให้ที่สภ.พระประแดงนั่นแหละนะครับช่วงนี้ตำรวจสภ.พระประแดงอาจจะรับงานหน่อยนะเพราะว่า คดีมันอย่างที่บอกครับ ผมรับมอบอำนาจมาแล้วผมก็ไม่อยากเดินทางไกลเอาที่ใกล้บ้านผมอะนั่งรถจากบ้านผมไป ห้านาทีถึงสภ.พระประแดงแล้วนะครับก็จัดให้นะทั้งสองคนพี่น้องแล้วกัน นะครับทั้งนายแต่ทั้งอะไรเนี่ยนะก็จัดให้ตามคำขอนะ ส่วนนายจักรีนะนะ ก็เดี๋ยวดูว่าที่แชร์ ไลฟ์สดจากหมอคนหนึ่งมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะดูว่าเข้าด้วยไหมถ้าเข้าด้วยก็ เอาอีกสักคดีนึงเป็นคดีที่สองที่สภ.พระประแดง คดีแรกเนี่ยศาลนัดรู้สึกจะเดือน อะไรตุลาพฤศจิกาเนี่ยนะ เดี๋ยวคดีที่สองก็เดี๋ยวถ้าเกิด เข้า หลักเกณฑ์ก็จัดให้ นะบอกว่าเป็นหลานรักผมเนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้หลานรักสักคดีหนึ่งเป็นคดีที่สองนะ ก็อย่างที่บอกครับช่วงนี้ว่างงานนะว่างมากก็จัดให้นะ จัดให้คนละคดีสองคดีไปแล้วก็รับหมายกันไป นะครับแล้วก็มาแก้ข้อหาที่พระประแดงเอาผมบอกนะครับว่าอยู่มุกดาหารนะครับมาถึงสมุทรปราการเนี่ยใช้เวลาเดินทางสิบชั่วโมง เหนื่อยนะครับบอกให้ก่อน คุณวิ่งไปวิ่งมาในหลายรอบนะ ว่าคุณจะมาสอบปากคำคุณมารับทราบข้อกล่าวหาคุณจะแก้ข้อกล่าวหา ไหนจะค่าทนายความไหนจะค่าเดินทาง จากมุกดาหารมาพระประแดงแล้วมาขึ้นศาลนะครับสมุทรปราการเนี่ยโอ้โหผมบอกให้เลยว่า สาหัสครับอย่างน้อยๆก็ต้องมีห้าหมื่นขั้นต่ำค่าใช้จ่ายในการเดินทางของค่าทนายความนะ ก็ไม่เป็นไรให้พี่สมเกียรติเขามีงานทำ นะครับพวกนี้เงินเยอะนะเพราะว่าไลฟ์สด ที เอฟ ซี เยอะนะครับก็ให้พี่สมเกียรติรับเป็นทนายความมาว่าความแล้วกันนะครับ ในตอนนี้นะครับมีคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาผมเนี่ยที่เป็นทนายความสามคนนะ บอกเลยว่ามีทนายความที่ภาคอีสานหนึ่งคนตอนนี้รับหมายแล้วนะเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่ายังไม่ได้ถามพนักงานสอบสวนเลย ถ้าไม่มาก็จะให้ออกหมายสองถ้าไม่มาก็ให้ออกหมายจับนะแล้วก็มีทนายหัวฟูคนหนึ่ง นะที่ถูกพักใบอนุญาตหนึ่งปีหกเดือน นะสองคดี นะครับที่ทิ้งเป็นคดีลูกความเขาเรียกทนายหัวฟูนะ หนึ่งถูกพักใบอนุญาตหนึ่งปีหกเดือนก็เป็นผู้ต้องหาผมนะข้อหาพรบคอมพิวเตอร์นะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นทนายกุนเชียงนะกุนเชียงคนนี้ก็เป็นผู้ต้องหาผมอีกคดีหนึ่งในคดีความผิดพรบคอมพิวเตอร์นะก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะได้รับหมายเมื่อไหร่นะ ไม่ได้เช็คพนักงานสอบสวนเพราะว่าปล่อยเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนในการดำเนินการไปตามกฎหมายเราไม่ได้ไปเร่งรัดหรือไปกดดันพนักงานสอบสวนนะ เหมือนใครบางคนที่ไปโอ้โหไปกดดันพนักงานสอบสวนเหลือเกินแต่ของเรานี่เราจัดให้ทนายความไอ้หัวฟูเนี่ยโดนพักใบอนุญาตไปแล้วหนึ่งปีหกเดือนแล้วก็โดนคดีไปอีกหนึ่งหนึ่งคดีนะพรบคอมพิวเตอร์ก็ผมอยากจะเห็นฝีมือของหัวฟูเข้ามาขึ้นศาลก็เลยจัดให้หนึ่งคดีนะครับนะครับทั้ง ทั้งทั้งหมอทั้ง นะ คนที่ท้าทายเนี่ยนายแต่เนี่ยนะ ก็จัดให้ที่สภ.พระแดงวันอังคารเนี่ยสิบโมงทั้งแพ็คคู่เลยนะก็บอกให้เลยว่า ผมว่างพอดีผมก็เลยจัดให้นะครับ พี่น้องประชาชนจะได้ จะได้เห็นเลยว่าเมื่อท้ามาผมก็จัดให้ทั้งนั้นแหละนะแต่ขอโทษทีนะครับ ไม่เอานะประเภทกระเช้า นะครับขอรับเป็นเงินสดอย่างเดียวนะเวลาขึ้นศาล แต่บอกให้ว่าเหนื่อยครับนะ ขนาดทนายคนหนึ่งเนี่ยต้องให้คนมาเจรจากับผมนะหลายรอบแล้วผมยืนยันแล้วว่าเมื่อกล้าพูดไปถึงทนายความก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พูดพูดแบบมั่วๆพูดแบบไม่รู้ข้อเท็จจริงแล้วปรักปรำเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบนะแล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินคดีกับมติชนออนไลน์ด้วยที่นะครับไป โพสต์ใน มติชนออนไลน์เรื่องผม ถูกกล่าวหาว่าเรื่องฉ้อโกงประชาชนแล้วก็เรื่องความผิดพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะเดี๋ยวคุณก็จะรู้เองว่าผมไม่มีความผิดอยู่แล้วนะครับ วันนี้พยานทุกปากเนี่ยมานะ แล้วเรามีหลักฐานฝ่ายต่างประเทศเรามีทุกอย่างหมดนะครับ และเรามีภาพต่างๆนะที่ยืนยันได้ว่า ภาพการแจกน้ำแจกอะไรเนี่ยนะครับมีทุกอย่างนะ ก็ไม่ต้องกังวลครับทุกเคสนะเราชี้แจงได้หมดนะครับ พี่น้องประชาชนครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับเนื่องจากวันเสาร์อาทิตย์นี้เราจะไม่ไลฟ์สดนะครับเราจะไลฟ์สดจันทร์ถึงศุกร์นะครับ